ขอกุศลผลบุญที่เคยสร้าง ช่วยนำทางวิญญาณ สู่แดนสวง สู่สวรรค์เสวยสุข เหล่าเทพเทพทั้งปวง ขอให้ดวงวิญญาณนั้น จงไปดี อีกกุญชรอันปลดปลง โถทงจำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกา ขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ครับในลำดับต่อไปก็ จะเป็นการ ลำล่องนะครับ เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายครับ
งานขาวดำในวัน นี้ เจ้าภาพมี เพิ่นสร้างต่อ คือ คุณแม่สุพรรณพร้อมลูกหลานรวมทั้งญาติพี่น้องศรัทธา ท่านผู้สุคน มีศรัทธา มากล้นพากันห่วม มาทำบุญ เพื่อเป็นผลสินทาน วันกุศลเขานี้ ให้แก่บุพการีทานได้ทำทานเพื่อแผ่ อุทิศให้คุณพ่อเรียนใจเพ่ง ผู้เพิ่นลาโลกนี้ไปบ่ตาวมา โอ้ยพ่อเอ๋ย เพิ่นยังว่า จากกันไปขายขา ยังมีวันคืนมา หาพี่น้องคือเก่า แต่จากการตายมันเป็นเปล่าบ่มีวันสิพบพ่อคงหายหน้าชั่วนิรันดร์ คุณความดีเท่านั้นที่คงอยู่ภายหลัง มาตาปิตุ อุปทานัง เปรียบใส่อย่างบ่มีเท่า บิดา มารดานั้นคือขันเก่าเฮือตาพุนด้วยใบบุญบารมี ดังแผ่นธรณีเท่า แม่นคุณเขาดินฟ้าเวหาเอ้ยบักคำเกิน เฮาเป็นลูกให้คิดเบิ่งถึงเป็นนางและเท้าแต่ข้าวหน่อยคิดเบิ่งเอา แม่ตั้งครรภ์จนครบเก้าจังได้เราลืมตาใส่สิมา นอนข้างแม่สะแนนมันแสนหอน มีแต่อาภรณ์ผ้าผืนแพรวา มาตุ้มคิง ปากแม่พองกินข้าวจีบปากเปลี่ยนสีกินน้ำห่อนแม่นอนอย่างนั่งทน พอหาฟื้นว่าบันดลบ่ได้บนทนเอาไฟอยู่เตาแม่นอนเธอ น้ำทาวังก็ยังสู้ ส่วนพอดีมีนมอยู่ความเอ็นดูได้หักหัว น้ำแม่กินก็ย้อนพอบุญคุณน้อไทยบ่สิ้นดินฟ้าบ่เคิงเคียง น้อมได้กินจนอิ่มเกียงเทียมน้ำทิพย์บนสวรรค์ เลือดในคัน มารดากันออกมา เป็นนม อยู่ คอยดูแลกุมสอนเจ้าเทียนทนุถนอมเอาเป็นเงาร่างบ่วาง ปล่อย เพื่อเลี้ยงเฮาจนว่าจอยคอยตบตีท่าขี้ล่างทางเจ้าบ่นายมิน คำใดดีบ่ละเว้นเป็นคำสั่งฟังคำสอน ป้อนแต่คำ ใดดีดังมณี โชกา ใหญ่ขึ้นมาหามูลให้เป็นนาสวนได้ปันส่วน เฮือนอาศัยครบถ้วนมวลพี่น้องแต่ละคน พ่อเหลือ เคยอยู่สนบัดนี้เพิ่นมาเฝ้า ผู้ พ่อตาย ผู้พ่อตายลูกหลานยาย ได้ส่งบุญหาเจ้า รวมน้ำใจกันเข้าลูกหลานเฮาปาดใจเสียมีปูป่าข้าวน้ำทานได้ทรงหา เป็นผ้าหวานผ้าสมขนมกินข้าวต้มห่อ มวนพี่น้องตั้งต่อมาร่วมงานมากล้นกุศลได้ทั่วกัน ทั้งเครื่องทรงว่านั้นเป็นเครื่องบริขาร บางสุขุนสังฆทานทอดถวายสงฆ์เจ้า เพิ่นรับเอาพนมไหวถวายทานอุทิศทรง ยาถาลงหยาดน้ำสะพีน้อมรับพร สาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อบุญกุศลให้ตอบย้อนคือดังมโนหมาย ทั้งคนตายคนยังอุทิศบุญหาเจ้า พ่อเรียนใจเพ็งเอ้ยวิญญาณเจ้าอยู่ทางใดเอ้ยให้หูข่าว ขอประกาศร้องเป่าเทวดาอินทาวให้เห็นห่วมนำทั้งเจ้ากรรมนายเวรให้เพิ่นเห็นเท่านี้ ฝากแม่ธรณีทานนำข่าวสารนั้นไปบอกเนี่ย เรียกวิญญาณคุณพ่อเรียนใจเพ็ง มารับบุญลูกเต่าเฮาได้อุทิศให้ เดินทางอิดอลาพาเข้าแต่งรอรับมีอาหารหวานข้าวตรงลาบงวดแกงต้ม กินให้สมใจเจ้าลูกหลานเฮาได้จัดแต่ง กินข้าวอิ่มได้มีแห้งรับกองวุ้นเกิดหนาวเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ ถ้าวิญญาณรับส่วนบุญไปแล้วนั้น ให้มาเข้านิมิตฝัน กับลูกหลานบ้างเถิดนา ญาติพี่น้องจะหายห่วงสุขอุรา สุขเถิดนาขึ้นสวรรค์สุดทานนา พง พ่อ เอ๋ย ท่านมันเจ้ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อพ่อเด้อ พ่ คันแม่นเจ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งลำให้บุญน้ำน้อยอยู่ทรง สมประสงค์มาดแม่น เมืองฟ้า เป็นที่หมาย อีพ่อเออ โอ้ยพ่อเออ
ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดังฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกโลกร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณพ่อแล้ว ไร้วี่แววหาที่ไหนก็ไม่เห็น เคยสนุกเคยสั่งสอนทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักไม่หวั่นไหว ถึงจะอยู่แห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้ไปดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ โลงอันวิจิตรสีทองเหลืองอาราม งดงามตระการตาอยู่เบื้องหน้าท่าน ห้อมล้อมด้วยพวงมาลาช่อดอกไม้แพรวพรายหลากหลายสี สะพรั่งบานรอบเชิงตะกอนชั่วคราว แพรวพราวบรรจงวิจิตร เป็นภาพที่ลูกหลานได้จรุงแต่งขึ้นเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย เพื่ออุทิศ ให้กับคุณพ่อเรียนใจเพ็ง อีกไม่นาน ร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อเรียนก็จะมอดมาลายไปกับเปลวเพลิง คงทิ้งไว้แต่เถ้าฐานอัฐิและธุลีธาตุ และความชอบธรรมไว้เบื้องหลังให้ลูกๆและหลาน พี่น้องทุกคน คงไม่ได้เห็นหน้า คุณพ่อเรียนอีกแล้ว ลูกๆลุกขึ้นหันหน้าไปทางศพพ่อสิลูก พร้อมยกมือประนมขึ้น ขอน้อมประนมมือก้มกราบที่เท้าของคุณพ่อ ด้วยมโนกรรมอันบริสุทธิ์ วจีกรรมที่กล่าวเอ่ย กายกรรมที่ลูกๆได้สันทปนาเป็นเครื่องบูชาสักการะทั้งปวง แสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ สิริโพธิชัยอันมงคล พิสูจน์แล้วด้วยแผ่นดินแผ่นฟ้า เทพเทวาปกป้องท้องภัยคุ้มครอง สวรรค์เอ๋ยได้โปรดรับรู้เปิดทางแสงทิพย์สวัยสว่างสุดขอบฟ้า รับดวงวิญญาณคุณพ่อเรียน กลับสู่วิมานทองหัตถเทพอย่าระคายได้โปรดเอื้อมรับคุณพ่อเรียนใจเพ็งไว้ด้วยเทิน สาธุขอบคุณเชิญพ่อผู้ใหญ่ดำเนินพิธีต่อครับ
นะครับ ที่เพิ่นไปก็เป็นการลำล่องนะครับ ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นการ สารพันยะนะครับการส่งดวงวิญญาณแต่สืบเนื่องจากว่า ผู้วายชนเองนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของหมอลำ นะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาต เรียนเชิญ นางสาวนิชภาพัวพัฒนโชติ ตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สุรินทร์เขตหนึ่งประธานในพิธี ทอดผ้าบังสกุลปิดในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ครับ ที่มีความใฝ่ฝัน ที่จะเข้าสู่วงการการเมืองครับ ก็ประสบสำเร็จครับได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาองค์การ จังหวัดสุรินทร์ครับเขตหนึ่งครับ กราบอาราธนาพระอธิการปรีชาทิพย์ทรัพย์ปัญโย เจ้าวาดวัดป่าพรมโพพิจารณาผ้าบังสกุลปิด อาราธนานิมนต์ครับ